ไปกินส้มพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สำบายดีทุกคน ไปไปเล่นน้ำไป มาเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนพี่น้อง วันหยุดวันว่าง บ่ทันได้มีโปรแกรมมาสิเฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง ไปหาย่างเลาะเล่นเบิ่งปลาเบิ่งเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าลมเย็นดีพี่น้อง บ่ฮ้อนปานใด บรรยากาศบ้านสวนบ้านอัมพวันเฮานี่ล่ะ แล้วก็หม่องเดิม ทางสิแดดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เป็ดเที่ยวมาเนี่ยนะครับ <coughs> เป็ดเที่ยวมาเลี้ยง เขาหว่านใหม่พี่น้อง เกี่ยวไปแล้วก็หว่านใหม่ งามอยู่ ทุ่งนาสวยๆ โอ้ ปลาซิวบ่พี่น้อง ซิว ปลาซิว ปลาอันบืนมานำคลอง หลายเติบพี่น้อง ซิว ปลาขาว ปลาเข็ง ปลาน้อย ลมเย็นๆ แถบทางพุ้นก็จะเป็นบักฮุ่งพี่น้อง ปลูกไว้ นี่บักม่วง ม่วงเฮาก็เริ่มออกดอกออกหน่วยชุดสอง เป็นบักม่วงสามฤดูพี่น้องเอ้ย นี่บักม่วงใหญ่ สุกหล่นถิ่มเบิด หลายๆก็กินบ่ทัน ดอกข่า เลี้ยวไปไกลๆพู้นพี่น้อง อีพ่อกำลังไถนาเทิงได้อีกอยู่ ไปทวารเข้าไปไกลพุ้นเห็นบ่ ไถไว้ ไถแล้วก็จะได้หว่านข้าวอีก เบิ่งหมากม่วงพันธุ์นี้พี่น้อง มันจะมีสิต่อย มันไว้ดิบๆ ไปกินส้มอยู่ ใหญ่ๆ สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้องเอ๋ย ฟ้าลั่นบ่ ใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ใหญ่ๆ เลย แดดก็ฮ้อน เป็นขา ไว้ขอบสระ หล่นแล้วพี่น้อง สุกมันก็หล่นถิ่ม เน่า แน่นๆ หล่น ใหญ่ สุกแล้วเนาะ สุกแล้วมันก็หล่นถิ่ม เป็นม่วงใหญ่ เสียดายพี่น้องเอ้ย ม่วงสุก ม่วงสุก หล่นแล้วมันก็เน่า โอ้ย ฝานใส่ตู้เย็นกินนะพี่น้อง กินบ่ทัน หล่นถิ่มเบิด ม่วง เดี๋ยวไปกินส้มพี่น้อง ก็สุกเบิดน้ำอยืดสูง อยู่พอกินพี่น้องเลย โอ้ยนี่ไง เป็นบักม่วงสุก ดิบๆ3-4หน่วยสิไปกินส้มพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย คลิปนี้ฟ้ามาเบิ่งบรรยากาศนะครับเราก็มาเก็บบักม่วงสุกบักม่วงมันหล่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพูนมองหน้าคุณ เห็นบ่พี่น้อง น่าจะเป็นบักม่วงเขียวเสวย มีไปเวลาฮ้อนไร เข้าไปในบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เลิฟลี่อีสานบ้านโคกด้วยครับผม คลิปหน้าจะพาทาย อะไรก็จำติดตามรับเบิ่งครับ สิลาไปกับบรรยากาศดีๆแบบนี้พี่น้องบ้านสวน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาโรงสีบ่อปลา ฝากไว้เพียงแค่นี้สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ